ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และผู้สนับสนุนทุกท่านที่ donate กันเข้ามาและทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม กระผมจะนำทุกๆคอมเมนต์ไปปรับปรุงและพัฒนาคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
จ้า อ้า นั่นมันร่างกายจริงๆนี่ เพียงการฟาดมือเบาๆเขาก็ทำลายเงาวิญญาณหมีของพี่จี้หยางไปแล้ว เจ้าจะฆ่าข้าไม่ได้เฟิงเกอ ยังอยู่ในกำมือของข้านะ
ย่า
ย่า
ข้าอยู่ในกำมือของเจ้าเหรอ น่าขัน
เจ้าหญิงถูกกับดักงูมังกรขังเอาไว้พลังวิญญาณของนางหมดลงแล้วก่อนอื่น เราจะต้องถอดเครื่องพันธนาการที่ขาของนางออกก่อน ย่า
ท่านเป็นศิษย์ของพระราชวังสวรรค์เอกภาพ ขอข้าได้เห็นรูปที่แท้จริงของท่านได้ไหม
ไม่ได้
ถ้างั้น ท่านช่วยข้าหน่อยได้ไหม
แน่นอน
การจับนางไว้ก็เรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ เจ้ายังช่วยนางขึ้นมาอีก
แปลกที่ไฟศักดิ์สิทธิ์ของนางดับลงแล้วแต่ยังคงมีบางอย่าง ที่ยังคงลุกไหม้อยู่
เสร็จธุระของเจ้าแล้วหรือ พวกเราคอยเจ้าอยู่นะ
เราจะเปิดประตูเร็วๆนี้ เผ่าไหนที่โจมตีวังสวรรค์เอกภาพ เผ่าหมีเผ่าเซินหนงแล้วก็เผ่าจันทราใหม่ สามเผ่านั้นจะไม่ได้ไปสำรวจวิหารท้องฟ้ายิ่งใหญ่ ออกไปจากอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้น ข้าจะฆ่าพวกเขาซะ แต่พวกเราเผ่าเซินหนงถูกบังคับให้ทำนะ ถูกบังคับ ข้าได้ยินมาว่าเจ้าร่วมมือกับเผ่าหมีเพื่อสังหารหมู่เผ่าเก้าลี หากเจ้าเลือกที่จะติดตามพวกเขาเจ้าก็ต้องแบ่งปันผลที่ตามมาของพวกเขาด้วย
พี่ชายทำไมเขาถึงพูดถึงเผ่าเก้าลีล่ะ หรือว่าเขาจะเป็น
เป็นไปไม่ได้หรอกเผ่าเก้าลีพินาศหรือกระจัดกระจายไปแล้วคนอย่างเขาจะปรากฏตัวได้ยังไง เคลียร์พื้นที่ข้าไม่อยากเห็นคนพวกนี้
เข้าใจแล้ว
จิตวิญญาณขององค์หญิงเฟิงเกอได้รับความเสียหาย ท่านไม่ควรกลับไปยังพระราชวังเพื่อฟื้นฟูหรอกเหรอ
ข้าจะฟื้นตัวในอีกไม่ช้าข้าจะไม่ไป แล้วก็ ข้าจะเข้าวิหารกับท่านได้ไหม ขอโทษนะแต่เขาจะพาข้าไปเท่านั้น แล้วทำไมต้องเป็นเจ้า วิหารเปิดแล้ว โปรดเข้าอย่างเป็นระเบียบ
โจซุนขอขอบคุณท่านทั้งสองสำหรับความช่วยเหลือ ข้าจะไปหาเจ้าหญิงเฟิงเกอก่อน ไม่เป็นไร ไปข้างในกันเถอะ
ท่านพี่เราควรทำยังไงดี
เราจะต้องยืมโอสถวิญญาณจากกลุ่มของเรา เราต้องเข้าวันนี้ให้ได้
ร่างกายของสกายวอล์กเกอร์นั้นอยู่ยงคงกระพัน เขาอาจจะสามารถเจาะทะลุกำแพงของวิหารท้องฟ้ายิ่งใหญ่ได้อย่างง่ายดาย
ใช่ ข้าทำได้ ว่าแต่ทำไมเจ้าถึงให้ส่วนลดแก่ลั่วเฉิงถึง 90% ล่ะ
ความฉลาดของท่านนั้นน่าทึ่งมาก มีกำแพงปิดกั้นเส้นทางไปสู่ดินแดนแห่งความมืดอยู่ และนอกจากท่านแล้ว ไม่มีใครในโลกแม่ที่สามารถทำลายมันได้ยังไงล่ะ
นี่คือเผ่าพันธุ์ที่สร้างวิหารท้องฟ้าอันยิ่งใหญ่ใช่หรือไม่
ใช่แล้ว ท้องฟ้ายิ่งใหญ่เคยปกครองความโกลาหลทั้งหมด วิหารใดๆที่เหลืออยู่บนอีกฝั่งหนึ่งจะถือว่าเป็นของกองกำลังระดับอธิปไตย
ถูกต้องไหม 9527
ไม่มากก็น้อย แต่เหนือพลังเหล่านี้นั้น มีพระผู้เป็นเจ้าองค์นี้อยู่
พวกเขาจะเดินตามเส้นทางแห่งจุดจบหรือเปล่า
ใช่แล้ว แต่พวกเขาล้มเหลว พวกเขาล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า และสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องขึ้นอยู่กับเรา หนูหู
เจ้าหมายความว่ายังไง เจ้ามีเส้นทางเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
ข้าพูดไม่ได้อีกแล้ว ซุ้มประตูโค้งทั้ง19 บานนี้จะนำไปสู่เส้นทางเดียวในที่สุด บานที่ 7 คือบานที่ง่ายที่สุด บานที่ 19 คือบานที่ยากที่สุด แต่ลำดับที่ยากที่สุดก็มีสมบัติอันทรงพลังจากฝั่งอื่นอยู่เช่นกัน
มาเดินตามเส้นทางที่19กันเถอะ ลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นอะไรไป ข้ารู้สึกว่าพลังวิญญาณของข้ากำลังจะหมดลง
นั่นเป็นปฏิกิริยาปกติหลังจากเข้าสู่วิหาร แค่กินโอสถบำรุงวิญญาณเพื่อฟื้นตัวก็พอ
กำแพงพวกนี้ไม่เรียบเลย
พวกเขาบอกว่าทางเดินทั้ง19นี้เป็นสิ่งมีชีวิต เราอาจจะกำลังเดินผ่านท้องของพวกมันอยู่ก็ได้ หรือว่าจะมีใครเข้ามาก่อน ถึงได้เจอกับอันตราย
ข้าจะไปตรวจดู จู่ๆก็มีหน้าปรากฏขึ้นบนกำแพง บางส่วนเป็นมนุษย์ บางส่วนไม่ใช่มนุษย์ แต่คนที่กรีดร้องก็คือคนนี้ ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ข้าจะช่วยเองย่าอะใบหน้าเหล่านี้เคยถูกดึงเข้าไปในกำแพงมาก่อน เจ้าอยากจะดึงข้าเข้าไปด้วยงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ ย่า ว้าไม่ดีแล้ว พวกมันกำลังมุ่งหน้าไปหาเสี่ยวซวง ย่า พวกมันเร็วเกินไป ข้าตีมันไม่ได้เลย เสี่ยวซวง ระวังกำแพง
เอ๊ะ หน้ากากเหรอ นั่นคือใบหน้า และหนึ่งในนั้นคือหนูหูของเรา โล่วิญญาณย่าสควิก โล่ไม่ทำงาน สกายวอล์กเกอร์ช่วยข้าด้วย
ย่า ข้ามาแล้ว
อะ ดีใจที่เจ้ากลับมา
พวกมันกลับมาอีกแล้วสกายวอล์กเกอร์ช่วยเราด้วย
ย่า
ไม่มีมือพุ่งออกมาอีกแล้วสกายวอล์กเกอร์สุดยอดมาก
ใบหน้าเหล่านี้ดูโศกเศร้าจัง พวกเขาจะต้องเป็นวิญญาณที่กำลังสับสนอยู่แน่ๆ พวกเขาเป็นวิญญาณหยางที่ไม่สามารถออกจากอีกฝั่งได้ และไม่มีวันตาย
การถูกจองจำอยู่ในกำแพงชั่วนิรันดร์ ช่างน่าสมเพชจริงๆ
น่าสมเพชแต่ก็มีประโยชน์อยู่นะ กระดูกหักๆเหล่านี้ ดูเหมือนของดีจากอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ
ไปกันเถอะ อยู่ใกล้ๆข้าไว้
อืม
ช่องทางเข้าที่11องค์หญิงเฟิงเกอร์ช้าลงหน่อยเถอะ
ข้าไม่ได้มาเดินเล่นชิวๆนะ
ข้าแค่รู้สึกว่า มีอันตรายอยู่ข้างหน้า มีอะไรบางอย่างอยู่บนพื้น ระวังตัวด้วยนะขอรับฝ่าบาท
เจ้านี่มันตัวซวยจริง
มันคือตะขาบ
ๆย่า ไม่ต้องห่วงแค่เดินตามข้ามา
ขอรับ ครึ่งชั่วยามต่อมา
ถนนเริ่มกลายเป็นทางลาดชันและกว้างขึ้นมาก มองขึ้นไปสิ นั่นอะไรน่ะ
หัวใจ หัวใจของใครกัน
โอ้พระเจ้าควิก
เควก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 
พูดภาษาหนูตอนนี้เนี่ยนะ ไม่อยากให้เราเข้าใจงั้นเหรอ ข้าไม่เข้าใจบทสนทนาของเจ้าเลย เรามาเดินตามทางของตัวเองกันดีกว่า
เฮ้ ข้าก็แค่ตื่นเต้นไปหน่อยนะ เราคุยกันเรื่องหัวใจของผู้สมรู้ร่วมคิดน่ะ หัวใจของผู้สมรู้ร่วมคิดเหรอ มันคือสมบัติลึกลับจากอีกฝั่งหนึ่ง มีอยู่ครั้งเดียวเท่านั้นที่เคยปรากฏขึ้น และมันอยู่ในครอบครองของเผ่าพันธุ์หมาป่าสวรรค์ เมื่อหลายหมื่นปีก่อน ลอร์ดชอ ผู้นำของเผ่าพันธุ์หมาป่าสวรรค์ ได้นำการลุกลานเผ่าพันธุ์หมาป่าสวรรค์ สังหารผู้นำของพวกเขา และทำให้พวกเขาใกล้สูญพันธุ์ แต่สมาชิกเผ่าหมาป่าสวรรค์จากอาณาจักรต้นกำเนิดแห่งความโกลาหล ได้ลุกขึ้นมาสังหารลอร์ดชอ และบังคับให้เผ่าหมาป่าล่าถอย ต่อมา เผ่าหมาป่าก็ค่อยๆลดลง
ความแข็งแกร่งของหลอดชอคืออะไร
เขาอยู่ในระดับใกล้เคียงกับจักรพรรดิตะวันออกไทอี้
อะไรนะ ดังนั้นเหตุผลเดียวที่สมาชิกเผ่าหมาป่าสวรรค์สามารถเอาชนะหลอดชอได้ก็คือ
ด้วยการใช้หัวใจของผู้สมรู้ร่วมคิด ความสามารถของหัวใจ ช่วยให้เจ้าทำให้ใครคนหนึ่งเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของเจ้าได้ สมาชิกเผ่าหมาป่าสวรรค์ไม่สามารถเอาชนะหลอดชอได้ หลอดชอฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย แต่ก่อนที่เขาจะตาย เขาก็ได้กำหนดให้หลอดชอเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดของเขา ในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด หลอดชอก็ต้องตายเช่นกัน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง หลอดชอ ก็ได้ฆ่าตัวตาย
คล้ายกับสัญญาชีวิตในเต๋าแห่งชีวิต
ระดับพลังงานของกลอุบายนั้นเทียบกันไม่ได้เลย พวกเราได้สืบหากันมาเป็นเวลานาน แต่ก็ไม่เคยพบหัวใจของผู้สมรู้ร่วมคิดอีกเลย แต่ที่นี่มีถึง3ดวง
สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์กับข้า แต่มันจะขายได้ราคาดีแน่นอน
ลวดลายหมุนวนเป็นกระแสน้ำวน มืออีกข้างอีกแล้ว วิ่ง สกายวอล์กเกอร์ เจ้าเป็นไรไหม
ข้าไม่เป็นไร อย่าเข้ามาใกล้ พลังที่ระเบิดออกมาจากมือที่เปื้อนเลือดนี้ มีพลังอย่างน้อย 300 เมกะตันศักดิ์สิทธิ์ เนื่องจากมันเป็นการประลองความแข็งแกร่ง สมบัติเทพเจ้าแห่งความแข็งแกร่ง ย่า ฮ่า ย่า ย่า ฮ่า เอาละ ตอนนี้มันน่าจะจบลงแล้วละ
สกายวอล์กเกอร์ ท่านเป็นเหมือนดังพระเจ้าที่เสด็จลงมาจากสวรรค์เลย ควิกควิก สองมือที่เปื้อนเลือดนี้ ก็มีค่าเหมือนกัน
เดี๋ยว สองมือเปื้อนเลือดนี้เป็นของข้า
ถูกต้องแล้ว สกายวอล์กเกอร์เป็นคนตัดมัน ใช่แล้ว แล้ว หัวใจของผู้สมรู้ร่วมคิดล่ะ
เจ้าเอาไปได้หนึ่งชิ้น แล้วหลิงซวงกับข้าจะรับคนละชิ้น
ขอบคุณ สกายวอล์กเกอร์
ช่องทางเข้าที่7เราว่าไปกี่ครั้งแล้ว
437 ครั้ง เราว่าได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
เบาะแสนั้นถูกต้อง เราเกือบทำสำเร็จแล้ว